Awesome.
ต้องการช่วยล้วน แม่งบอดล้วน
บอทเหรอ
ต่ำล้วน
แม่นบ่
บอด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  บอดมือต่ำ มาไป โหนลงไป ใครเต้นใครเต้น โอ้เต้นอะไรโอ้เต้นอะไร
โอ้ไม่มีปืน เอาเฮ้ย เฮ้ยมีตัวแทงแม่งเลย โอ้มันไม่มีปืนวิ่งแทงเลย
Help! Watch out!
โอ้ย นี่ชักชักแม็กใส่หัวชักแม็กใส่หัวชักแม็กใส่หัวเอ๊ะชักแม็กใส่เหรอชักแม็กใส่เหรอ
กระสุนหมดกระสุนหมด หาปืนก่อนแป๊บนึงหาปืนแป๊บนึงเพื่อน บอทมันครับ
Awesome.
มีบอทมันมือเลยครับ
อู้
นะ
อย่าแย่งแบ่งกันหน่อย เชฟจงมา
Marked a location.
Nope.
เดี๋ยวไปก่อนว่าข้างในเอา
ข้างในนะอยู่ข้างใน
Watch out!
หอคอยของโน่นน่ะขวามือน่ะ
ด้านไหนด้านไหน
โอ้ หมดหมด Nope. คือดังกุ๊ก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 เลยวะ
โดนหนึ่งดอก
อยาก ดีครับนะ เอ๊ะครับ นั่ง
โดนเป็นเอโดนเป็นเอ ให้กูเก็บของสบายใจไม่ได้ไงวะเนี่ย
Awesome.
ว่ายน้ำเล็กก็นอกอ่ะ มันว่ายหนีแล้ววะ
โดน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  หนึ่งดอก
ร่วงไปดี
ร่วงไปหนึ่ง
บอกแล้ว
สวย
อุ้ยปลาหมึกไปไหนแล้ววะ ฉีกไปอย่างนี้ได้ไหม ไหน บอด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 
Nope.
เอามาคุยกันแล้วเราไปไหนมาเงียบ
Awesome.
โอเคโอเคกำลังเก็บเปิดของกำลังเปิดของอยู่รถมามีรถไปมีรถไปหาพลกินะมีรถไปหาพลกิฝั่งรถ
Marked a location.
ฝั่งนู้นฝั่งรถ
Marked a location.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไม่ทันวิ่งตามไม่ทันมันอ้อมมันอ้อมนะมันอ้อมนะอ้อมมันอ้อมอ้อมมันอ้อมนี่ละมานี่ละมานี่ละ
Marked a location.
มาดึกหรือเปล่า มามาเดินนั่งนอน เออ มีคนมาหาใคร
อยู่ไหนอยู่ไหนไหนโอเค
ปัดชุบปัดชุบปัดชุบมามามา
โมโมไปช่วยโมช่วยพี่เจก่อนตามตามไปกันตามไป
โอ้มันจะไปดึงเลยม่วงมันเห็นเองพอดีมันไม่มาเลยวะ นั่นไง นั่นแหละเมื่อกี้มันจะไปดึงแล้วพี่นะจะรอยิงขึ้นมา เออมันขี่นั่นแหละไป เออ
ตายเหรอ
ได้แล้วตายมันดึงแล้วเออ
ไม่มั่วไม่ไม่ไม่โดน
แต่เห็นเวลากดยิงมันมันมันไปเองนะพี่ว่ามันไปเองนะ
ในบ้าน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 นี้บ้านนี้
Marked a location.
ไป ฮะไกลแล้ว เก๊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 มาไป เก๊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  มามามา
Watch out! Help!
อุ้ยติดหาเอ้ยไม่ตกไม่ทัน ยิงไม่ทันเมื่อกี้ เออ ยิงโดนอยู่นะเมื่อกี้แต่ไม่ตก มันเอาของคอยเลยแหละมันเอาพี่ก็สุดคอยเลย
เออ ไอตัวนี้เหรอไอตัวนี้เหรอ คอยอุตส่าห์จะลอยจะลอยมันนั่นน่ะ ไอ้ลูด สู้เก้าศูนย์ไม่ทันวะ
ขัดตัวแดงทั้งตัวเลย ริคาโดคาฟิออรี่ โอ้ใส่หน้ากากมาไม่หาย
ถึงไม่นอนนี่ปิด
ตัวเหรอ
ไอ ตัวเดิมอ่ะ
Awesome.
เอาไปถึงนู่นแล้ว
อ่า
มีบอทวิ่งมานี่นะ
เอาให้ปลากระเป็ดนี้หาย เฮ้ยไวเบอร์สองไวแต่ว่าเบอร์สองใส่เบอร์สองอยากโดนระเบิด
ไปเลยไม่ได้ไปเลย ตายแล้ว
เดี๋ยวเปิดไฟ
เปิดหอยนางรม
เอาห้าคิวพอตาตานี้
นี่โหดเกิน จีซอมีตัวละโอเคเดี๋ยวไปจัดให้
บอกห้าคิวแล้ว บอกสิบห้าคิวเฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวเช็ด
ตอนต่อไปเฮ้ยต่อไปตัวมาในบ้าน
Marked a location.
มีตัว ตัวมีตัว เออซ้าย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 ก็มี สองตัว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 
โดนระเบิดไปเด็ดหนึ่งตัว
มีตัวมีตัวข้างบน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  ข้างบน
หมด
Awesome.
เอ๊ะ
ทำไมต้องพูดแบบนี้
เปิดเข้าไปช่วยม่วงต่อ
ครับ ก่อน เอา จริงก็ถูกนะ ครับเลย
ข้างไหนม่วงมา
ข้าวสำคัญเลย ไกลมามองไม่เห็นนะ
เออมันยิงค่อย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 
Awesome.
ล็อกเลยล็อกเลย บอด บอทบอท นี่เชียร์บอท
ยังบอลบอล ไม่โดน
Awesome.
พูดสามันดีดี
เออทุกคนไม่เชื่อตายแล้ว
มันตายต่อตายอยู่
เขตวิ่งวิ่งจุด รถมา รถสลับ ไป
แล้วเรือมัน อะไรไป ฮะ ไม่ชุบ
เออ อืม
Victory belongs to us.
ไม่ ไอ้นั่นเขาเลย
แก๊งบอทแก๊งบอท
ทำไม แสดงว่าเขาแกะมาทำใหม่นะแกะมาขายของ
คนตายหมดแล้ว
Victory belongs to us. We're the best.
Us.
เพราะเขาใส่ถุงไว้มันมีแต่อันเล็กไง นี่แหละ อยากเองก็แต่ว่า น้ำ